เป็น ยมกปาฏิหาริย์ ทางขึ้นที่ เรียกว่าที่ทำปาฏิหาริย์ของพระพุทธเจ้า ที่เสด็จขึ้นไปดาวดึงส์ อินเดียนเขาเรียก Buddha Airport Buddha Airport แล้วก็ สัตว์เยอะนก ยุงตัวเบิ่มเลย ต้นไม้ ยุงเยอะ อ่าเหนื่อยเหมือนกัน สุดยอด ดี ยมกปาฏิหารย์ สถานที่ เสด็จขึ้นไปบน สวงสวรรค์ ของพระพุทธเจ้า เป็นที่ มีความ สำคัญ ที่ แสดง ปาฏิหาริย์ เสด็จขึ้นไปโปรดมารดา ของ พระพุทธเจ้า ฝั่งโน้นก็จะเป็นที่แท่งน้ำก็จะเป็นวัดบุพาราม เป็นที่ เสด็จขึ้นไปบนสองสวรรค์ของ พระพุทธเจ้า มาเป็น ยมกปาฏิหาริย์ ที่ ความสำคัญชาวพุทธก็ได้มา บูชา สถานที่ เป็น ส่วนให้เราได้ รู้ได้เข้าใจ ยมกปาฏิหาริย์ เป็น ที่สำคัญ ที่ มี ยมกปาฏิหาริย์
ตายตายเดียว